มาเที่ยวเซี้ยงไฮ้ครั้งนี้พี่โอพักที่ JI Hotel JIhotel หรือ jihotel มีหลายสาขา พี่โอมาพักที่สาขา The Bund Tiantong Road เดินทางสะดวกมาก ขึ้นจากลิฟต์รถใต้ดินก็ถึงโรงแรมเลยค่ะ มีสตาร์บัคอยู่ข้างๆ และไม่พลุกพล่านจนเกินไป เรามาไฟเช้าฝากกระเป๋าไว้ก่อนได้ ไปเที่ยวแล้วบ่ายๆกลับมาเช็คอินค่ะ ห้องพักก็จะมีแบบมีหน้าต่างและไม่มีหน้าต่าง พี่โอเลือกแบบมีหน้าต่างนะคะ ในห้องก็กว้างอยู่นะคะเพื่อนๆ พี่โอชอบห้องอาบน้ำ น้ำแรงดีเลยค่ะ ที่โรงแรมไม่ห่วงน้ำดื่มด้วย ก่อนออกไปเที่ยวก็ยังไปหยิบน้ำดื่มที่เคาน์เตอร์ไปดื่มได้อีก มาพักที่นี่แล้วนอนหลับสบายดีเลยค่ะ เราเปิด2ห้องนะคะ อีกห้องหนึ่งยิ่งกว้างกว่าอีกค่ะ ที่ล็อบบี้มีการ์ดให้สแตมป์เป็นที่ระลึกด้วย มีหลากหลายแบบให้เลือกเลย มาดูโซนอาหารเช้ากันบ้างค่ะ เวลาจองห้องพักที่นี่สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาอาหารเช้าด้วยหรือเปล่า พี่โอเลือกแบบมีอาหารเช้าทุกวันเลย ในห้องอาหารเช้าของเขาพื้นที่ไม่ได้กว้างมาก แต่ก็มีอาหารหลากหลาย ถ้ามาพักหลายวันแต่ละวันก็อาจจะซ้ำๆกัน ด้วยความที่ชอบเราก็ฟินทุกวันเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆมาพักที่นี่พี่โอจะบอกว่ามันมีห้องซักรีดด้วย มีเครื่องซักอบ เตารีดให้เลือกตามถนัดเลย ดีงามมากเลยนะคะ พักที่นี่เดินทางไปไหนก็สะดวก พี่โอไปเดอะบันทุกเย็นเลยค่ะ รีวิวมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน JI Hotel เซี้ยงไฮ้ สาขาเดอะบัน เทียนถงโรส สวัสดีค่ะ